กัด
กัดใครเอ่ย
กัดแม่
กัดแม่ ไหนหยิบแอปเปิลมาให้แม่หน่อย ไหนลูกแอปเปิลอยู่ไหน
เนี่ย
มันไม่ใช่ ลูกแอปเปิลอยู่ไหน
มัน แม่ แม่ บอกกุ้ง
อ๋อเอากุ้งให้แม่หน่อยกุ้ง ไหนหยิบกุ้งมาให้แม่หน่อยสิแม่จะกินกุ้ง
เอากินไม่กินไม่ได้
เอามันกินไม่ได้เหรอมันทำไม
ไม่ของปลอม
เอามันของปลอม <laughs>
ไม่อะไร
อันไหนอันนี้สตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่เอามันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้ ไหนสับปะรดอยู่ไหนสับปะรดไหนสีเหลืองชี้สีเหลืองให้แม่ดูสิ สีเหลืองอยู่ไหนครับ เก่งมากนั่นคืออะไร
กล้วย
เอาหยิบสีเหลืองมาอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันคืออะไรลูก อีกหนึ่งอันคืออะไร มันคืออะไรครับ มันคืออะไรเนาะแม่ก็ไม่รู้ดูไม่ออก ส้มเหรอลูก
นุน
ฮะขนุน <laughs> ขนุนก็ขนุน เห็นสับปะรดไหมสับปะรดอ่ะ
ไหน
นู่นเดินตรงไปอีกสีเหลืองๆนู่นน่ะสับปะรดอ่ะเห็นไหม นั่นแหละ เท่าไหร่ครับ10 บาทอ่ะจ่ายตังค์ เอาตังค์ไป
นี่
<laughs> กินได้ไหม กินได้ไหม งำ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 กินได้ไหม เอามานั่งกับแม่ทำไมอ่ะ ไปขายของ ไปเอามะเขือเทศมาทีนี้มะเขือเทศสีแดงๆอ่ะ
ไหน
นั่นไงเดินไปสิ มะเขือเทศ
ไหน
นั่นไงวางเรียงกันอยู่นั่นไง ครับ เท่าไหร่
บาท
10 บาทอีกแล้ว อ่ะเอาตังไป แบมือรับตัง ไป เก็บใส่กระเป๋า
ไหน
นั่นไงเป๋าอาทิตย์มีไหม
มี
อ่ะไม่กินแล้วนะงับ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 
ที่เขียวที่คุณด้วยนะ